สวัสดีค่ะ และพบกับช่อง Khao Family ค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะทำ vlog ไปวัดไปกินก๋วยเตี๋ยวไปบ้านหนูท่อกันนั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรลงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอกันอยู่นะคะ คือตอนนี้เนี่ยหนูท่อเนี่ยถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราไปวัดเสร็จนะคะ แล้วก็จะไปบ้านหนูท่อนั่นเองนะคะ ไปเอากระเป๋าเป้กันนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าไปเอากระเป๋าเป้ทำไมนะคะ ก็พรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปเข้าค่ายกันเองนะคะ1 คืน 2 วันนั่นเองนะคะ คือแบบว่ามันก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยนะคะ ด้วยความที่ว่าไม่ได้ไปเข้ามานานแล้วนะคะ3 ปี 4 ปีแล้วนะคะ คือล่าสุดเนี่ยที่เข้าค่ายเนี่ยก็น่าจะตอนป.5 นั่นเองนะคะป.6 ยังไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยระบาดนั่นเองนะคะม.1 ก็เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้เข้าอีกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ม.2 นั่นเองนะคะ เหลือเวลาอีก1 เดือนก็จะม.3 แล้วนะคะ คือแบบว่าการเข้าค่ายเนี่ยมันต้องมีแบบว่าฐานใช่ไหม มีลวดหนามแล้วก็ปีนอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ โหนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห้ามตกน้ำเด็ดขาด นั่นแหละที่สนุกนั่นเองนะคะ แล้วก็รอบกองไฟเนี่ยสนุกที่สุดเลยนะคะ โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนั่นเองนะคะ ไปค่ะ ไป เจ๊หนูเธอฉันทำ vlog ไปเที่ยววัดอยู่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราลงไปไหนฮะ
เราจะไปหา เยนาค่ะ
ยานา ได้ยินว่ายาดาค่ะ หนูพ่อเจอหมาแล้วค่ะตอนนี้เขาผูกมิตรกับหมาค่ะ
มีข้าวขายอะไรหลัง
ทำ vlog เที่ยววัด1 วัน
อ๋อทำ vlog เที่ยววัด
อุ้ยญาติเตรียมเลยอ่ะ
ช่วยจ้า นี่ โกโก้เหลือแกหนึ่ง
ไปกันลง ไปตรงนู้นนะคะเราจะใส่รองเท้าค่ะ แต่ว่าไม่ไปไหนค่ะ อยู่หน้าห้องเนี่ย ใส่ทำไม
ไม่รู้
อยากใส่ ให้ร้อนตีน
โอ้ย
นะคะน้องไก่น้อย
น้องไก่
หนูโทษเพื่อนเรียกแล้วรีบไปสิ เดี๋ยวเพื่อนของเธอรอนานนะ
ไป
ไม่ใช่หมา
ไปค่ะหนูชอบไปสิจ๊ะ ร้อนมากเลยค่ะแดดตอนบ่าย1
โอ้
โมงค่ะ
ร้อนโอ้โอ้
ไม่พี่หน้าหรอกเบิก อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่วัดอะไรฮะ
อ๋อไหวนี่ไง โอ้ไม่ต้องเอาไว้
วัดอะไรอ่ะ
อ่ะจบ คุณไม่รู้
ไอ้ค่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้
อันนี้อยู่วัดอะไรฮะ
ลูกแกแม่พอดี วัดก็ท
อ่ะพูดได้ช่วยมาก
วัดเกิดถ้
แมว เดี๋ยวเราจะตัดคลิปก่อนนั่นเองนะคะ
ำร้อน
โหล ภาพรองเท้าไป
จ้า
หมาวัดหมาวัดหมาวัด
ไม่มีที่ค้าส่งตัวเอาเรือดำน้ำมาจากกัน
อะไรนะ อะไรนะหนูท่อ
ไป
อะไร คุณอยากไปกับฉัน
ไปกันได้ว่าไปส่ง
เอ้ยหมาหมาน้อยอะไร
ไป
แล้วพี่เข้าไปฮะไปเอานั่นมา
ก็มาแล้วค่ะ
คนโคมา2023ค่ะ
ค่ะ
ไปถึงอนาคตเลยค่ะกลัว แมวอู้แมวตอนนั้นนี่ดิท้ายรูปไป แมว มันเงี้ยวเลย ค่ะเรามานั่งกันสองคนค่ะ ยอดไหมคะ
ชุดย้อนไปเลย ยังไงเนี่ย
ปิดประตูสิ
นี่ลัง
เออ อึดอัดมากค่ะ
เฮ้ยกินชาเย็นได้เกียว
เรากินน้ำเสียตั้งน้ำเสียกันนะ อ่ะ
ทำไมมัน ก็อีก
ก็เราก็มานั่งข้างบนนะคะนั่งแยกกัน นี่คือที่นั่งของพวกเรา
น้ำโค้ก
จริงๆด่านนี้หนังโค้มาเลยเติมเร็วมา ตอนนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงตามสไตล์ที่ฉันไปกินที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนก็มีแบบนี้นะคะ
อุ้ย ช้อนเหมือนใน TikTok เลย
หอมโชว์นะคะฉันใส่ เสร็จแล้วค่ะ ทาลงเครื่องปรุงมาก เสียดายค่ะไม่มีพริกอะค่ะ ใส่พริกอันนี้แล้วกันค่ะ นี่ค่ะพริกอันนี้แล้วค่ะ ใส่นิดเดียวพอนะคะที่กินไม่ได้แน่นอน ประมาณนี้ค่ะพอแล้ว
น้ำปลาไหมคะ
น้ำปลาด้วยค่ะโอเค ใส่น้ำตาลเยอะไปค่ะ โอเคค่ะ อย่างน้อยก็กินได้นะคะ ไปค่ะ
เอาค่ะ
หนูทอดไม่กินนะคะเพราะว่าหนูทอดกินข้าวแล้ว
กินแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ตัดคลิปค่ะ
เดี๋ยวนะ ทุกคน เฮ้เก๋ได้แล้ว
จะไหนไหม
โอเค ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมากิน น้ำเก๊กฮวยค่ะ อุ้ย น้ำแข็งเป็นก้อนเลยค่ะแล้วมาลองชิมกันเลย
เป็นไงคะหนูท่อค่ะ
หวานเจี๊ยบ
คุณใส่น้ำตาลไหมคะ <laughs> เกลือแร่ธรรมชาติโอเคนะคะเราขอตัวกินก่อนนะ
เธอทำเหมือนว่าฉันไม่มีความหมายอย่าปล่อยให้เสีย ถ้าเธอไม่รักเธอไม่รักก็พอไหมเธอคงต้องไปคงต้องไปเธอเบื่อกันเธออยากจะ
ตอนนี้นะคะแล้วก็ อยู่บนรถแล้วนะคะเด็ดกันมาก
การท่าลูกไส้ได้ไหมที่ประตู
เอาน้ำแข็งเปล่ามาต่อห้าก็กินห้า
ตั้งนี้ออกเลยมา
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะ
กลับบ้านไหนฮะ
บ้านฉันนี่เลย
โอเคค่ะแล้วก็จะไปบ้านเข่ง1 ชั่วโมงแล้วก็กลับเลย <laughs> พูดถ่ายอะไรต่อ
ร้อน
ก็ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปสู่บ้านหนูท่อ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
<laughs> ฝนตกนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเอากระเป๋าที่บ้านเจ๊กันนั่นเองดูนะ
เมื่อกี้สไลด์มาเลย เปลี่ยนที่นั่งเลยนะคะ
ข้างหน้าเบียดอึดอัดมากค่ะหลังหนูท่อหักไม่เสี่ยง
แต่เดี๋ยวนุจออย่าลืมเอาน้ำลงนะลูก
<laughs> เย้โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋ากันนั่นเองค่ะ
มีอันนี้
นี่เราก็สามารถเลือกได้
อันนี้
แค่นี้มันเล็กไปอ่ะเพราะว่ามันมีหลายชุดนะคะ
อันนี้แล้วก็อันนี้
กระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดอันไหนคะ
อันนี้อ่ะ
อุ๊ยแดงแจ๊ดกระเป๋าน้ำโค้กค่ะ กระเป๋าเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ของด้วย พวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรแบบนี้ค่ะ รีวิวกระเป๋าค่ะ แล้วก็มารู้นะคะว่าซื้อจากที่ไหนค่ะ
แป๊บนึงนะคะแสงมันไม่ดีแป๊บนึงขอไปเปิดไฟก่อนแป๊บ
นี่ค่ะกระเป๋าอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะฉันดูไปอ๋ออันนี้กระเป๋าหลักนะคะ นี่คือกระเป๋าหลักค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะก็มีซิปตรงนี้ด้วยค่ะ
ซิอะไรอ่ะ
มีซิปใส่ของอาบน้ำแมสอะไรแบบนี้นะ
โทรศัพท์ใส่ได้ไหมคะ
ใส่ได้โทรศัพท์ใส่เป๋าหน้าดีกว่า
โอเค
อ้าวไม่ต้องใส่กระโปรงด้วยนะเดีย ตรงนี้ใส่น้ำค่ะใส่น้ำแค่นี้นะคะกระเป๋ามีแค่นี้ค่ะ
นี่แล้วตรงนี้มันคืออะไรคะ
นะ เฮ้ยมีที่รับด้วยค่ะ นี่
ที่รับคือที่ไหนคะ
กระเป๋าหลักของแท้เลยทุกคนดูนะใหญ่มาก
ว่าที่เดียวกันหรือเปล่าลองเปิดตรงนั้น
ไม่ค่ะอันนี้คือกระเป๋าหน้าอันนี้คือกระเป๋าหลังค่ะ
เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็เปิดข้างหลัง มันเจอกันไหมดูสิ
มันไม่เจอค่ะเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นซิปค่ะ โอเคเป็นว่ารีวิวกระเป๋าก็จบลงนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรอีกแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เข้าค่ายแล้ว